สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Bonus Health รายการสำหรับคนรักสุขภาพ เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานคร โทรทัศน์ของคนกรุงเทพนะคะ ค่ะและทุกครั้งที่เราพบกันนะคะ เราก็จะมีบริการดีๆของสำนักอนามัย และสำนักการแพทย์ของกรุงเทพมหานครมาฝากคุณผู้ชม ที่สำคัญนะคะ วันนี้มีโครงการบริการดีๆ อะไรมาฝาก ไปชมตัวอย่างรายการพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะก็ศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเอ็ด คลองเตยนะคะ ปีนี้เราก็เป็นปีที่เราผ่านการพัฒนาคุณภาพนะคะ
อืม
จากสำนักงานพัฒนาคุณภาพนะคะ สรพนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีการ
อืม
พัฒนาต่อไปเพื่อที่จะ รองรับการตรวจครั้งต่อไปนะคะ
อืมค่ะ
เช่นเรามีโครงการศูนย์บริการสาธารณสุขคุณธรรมนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการ
อืม เป็นยังไงคะ
พัฒนาคุณธรรมในเจ้าหน้าที่ศูนย์นะคะ
อื
เพื่อที่จะได้มี Service Mind มากขึ้นนะคะ
ม ค่ะ ท่านผอคะ แล้วเนื่องจากว่านโยบายของสำนักอนามัยเนี่ยนะคะ มีนโยบายในเรื่องของการทำงานแบบสี่มิตินะคะ ของทางศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเอ็ด คลองเตยของเราเนี่ย รับนโยบายตรงนั้นมาเรามีการดำเนินการหรือว่าทำอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเอ็ด คลองเตยนะคะ ก็มีบริการส่งเสริมสุขภาพนะคะ เอ่อ อันนี้จะเป็นงานที่เราทำค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือดูแลสุขภาพทุกช่วงวัยเลย
อืมค่ะ
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดมาเนี่ยต้องให้วัคซีน
ค่ะ
คนไหนไม่มีนม
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีนมผงเนี่ยเราก็มี
อา
บริการสังคมสงเคราะห์ให้นมให้อาหารเสริมเด็กนะคะ
อืม ค่ะ เอ่อ แล้วถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนี่ยเราไม่เคยเป็นเลยนะคะ เอาเคสตัวอย่างของตัวเองเลยนะคะ เคยไปตรวจมาเนี่ยตรวจที่ของบริการศูนย์เนี่ยแหละปรากฏว่าน้ำตาล
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบ ถือว่าอันตรายหรือยังคะ
อืม ร้อยสี่สิบยังไม่ได้ทานข้าว
แอบทานมานิดนึง
หรือทานแล้ว
<laughs> ทานแล้วทานแล้วมีทานบ้าง
ถ้าทานแล้ว คือถ้าทานแล้วเนี่ย ไม่เกินสองร้อยถือว่าไม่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 ได้เป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เดินเข้ามาค่ะคุณหมอคะ อาการแบบนี้ทำนายทายทักได้ไหมคะคุณหมอว่าจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
อ่า
ค่ะ
จากที่เดินเข้ามานะคะ ดูลักษณะท่าทางน่าจะมีอาการเกี่ยวกับ ออฟฟิศซินโดรมน่าจะมีอาการปวดเกร็งบริเวณบ่า
อืม
เนื่องจากว่าดูลักษณะต้นคอที่เดินเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนขาน่าจะมีอาการตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่อง
อื
ค่ะ
ม นะคะ
แม่นไหม
แม่นมากเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกตอนนี้ตึงที่บ่าแข็งมากๆ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้น่าสนใจกันมากเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เพราะว่าช่วงหน้านะคะ เราจะไปพูดคุยกับผู้ที่ดูแลศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเอ็ด คลองเตยกันค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ